การจัดทำกลยุทธ์การดำเนินงานที่ผสมผสานมุมมองจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ปฏิบัติงาน รวมถึงภาคประชาชนในฐานะผู้บริโภคในกิจการโทรทัศน์ กิจการการพัฒนาระบบการบริหารและการกำหนดนโยบายในปีต่อๆไป ในการเก็บรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น รวมข้อมูลข้อเท็จจริงจากแหล่งข้อมูลปฐมภูมิ แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ และเอกสารที่เกี่ยวข้อง และผู้ที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ เพื่อที่จะรับทราบข้อมูลงานของ กสทช.สำนักงาน กสทช.และเลขาธิการ กสทช.ด้านการคุ้มครองผู้จำนวน 90 คน ประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักงาน กสทช.เขต 43 อำเภอย่านตาขาว และอำเภอสำราญ ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจาย สถานีวิทยุคลื่น 94.0 สถานีวิทยุคลื่น 92.5 ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 สาประถมศึกษาตรังเขต 1 ผู้แทนสื่อมวลชน ผู้แทนกลุ่มเปราะบางปครตรัง สมาคมคนตาบอดจังหวัดตรัง สมาคมคนพิการจังหวัดตรัง ชมรมคนหูหนวก ในนามหัวหน้าโครงการขอขอบคุณที่ปรึกษากสทช.ผู้บริหารสำนักงาน กสทช.และกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณห้องประชุมแห่ง ท่านผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย หลายช่องทางนะคะ สื่อทางโทรทัศน์บาและผู้แทนเครือข่าย สื่อประชาสัมพันธ์ของจังหวัดตรังนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้อง ใช้บริการในกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมเช่นเดียวกับพวกเราทุกคน ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ในความหมายในยะตรงนี้นะคะ ก็ได้ดูคลิปวิดีโอก่อนที่ดิฉันและทาง หัวหน้าโครงการได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้ามองไม่เห็นนะคะที่มันล่องลอยในอากาศ มันเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะคะ คลื่นทางวิทยุหรือคลื่นกระจายเสียง คลื่นทาง กิจการโทรทัศน์ และที่สำคัญปัจจุบันนี้เราใช้มากที่สุดก็คือคลื่นในกิจการโทรกำกับ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยคุณจะต้อง ดำเนินการภายใต้กรอบที่กสทช.กำหนด เป็นกฎหมายลำดับรองนะคะ ที่จะบอกว่า ถ้าคุณจะทำผังรายการวิทยุโทรทัศน์คุณต้องมาแจ้งเรา คุณต้องบอกว่าโฆษณามันเป็นยังไง มีระยะเวลาตามที่เรากำหนดไหม เนื้อหาอย่าไปหลอกลวงผู้บริโภคนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของกิจการ โทรคมนาคมหรือโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องพกใช่ไหมคะมีใครไม่แล้วกิจการ โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ประกอบกิจการเป็นใครคะโอ้โห มหาเศรษฐีระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้ ค่ายโทรศัพท์มือถือเลย
1 2 1 2
อะไรคะ
1 2 3 1 2 เฮ้ย
ขออีกรอบค่ะไม่ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในด้านคุ้มครองผู้บริโภค ทุกคนเป็นผู้บริโภคหมดเลยอาจารย์เอกก็เป็นฉะนั้นภายใต้หน่วยงานของกสทช.รู้ผลการดำเนินงานของเลขาธิการกสทช.
ทางดิฉันเองเนี่ยมอบหมายให้กับทางคณะ จัดงานวันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นผู้ดำเนินการในการจัดเก็บข้อมูลและนำไปสู่การวิเคราะห์นะคะอย่างเป็นรูปธรรมในแง่ของทางวิชาการ แล้วต้องมีกระบวนการขั้นตอนอีกมากมายที่จะต้องดำเนินการอย่างที่ท่าน ได้กล่าวไปก็คือมีทั้งเรื่องของการทำแบบสอบถาม นะคะสัมภาษณ์ อย่างน้อย 2,000 ชุด มีทั้งเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะ 5 พื้นที่ทั่วประเทศไทย วันนี้ที่มาที่ตรังเนี่ยเป็นจังหวัดแรกนะคะอาทิตย์หน้าเราจะไปจังหวัดตราดภาคตะวันออก ส่วนภาคอีสานเนี่ยเราจะไปที่อุดรธานี นะคะภาคเหนือเราเลือกที่จังหวัดพิษณุโลก นะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดแต่ถ้าเกิดท่านเองท่านบอกว่าท่านอยากให้ข้อมูลมากกว่านี้นอกเหนือจากไม่สามารถเนื่องจากไม่สะดวกในการไปร่วมเวทีรับฟังความเห็นนะคะก็คงจะต้องให้ประสานกับทางทีมจัดงานโดยตรง ในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นคนจัดทำรายงานแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านคิดว่าการประสานอาจจะงงเอ๊ะจะไปยังไงดีท่านส่งมาให้เราก็ได้ในส่วนของกตป.นะคะซึ่งกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ในกิจการของกสทช.เนี่ยนะคะออฟฟิศอยู่ที่ iTower นะคะชั้น 5 ในส่วนของตัวดิฉันเองนะคะ เราก็จะได้ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้กับทางมหาวิทยาลัยมสวให้ค่ะ